เอ็กซ์คาลิเบอร์ กระโดดแทงเข้าไปเลยเออร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะลิงก์อยู่ตรงด้านล่าง description นะกดไปแวะช็อปกันได้เลยนะโอเคไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมเจ็ดบาปอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นลูกรักของเรานะครับนั่นก็คือ อาเธอร์ เอ็กซ์คาลิเบอร์ นั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้ออกมาในวันนี้นะครับซึ่งต้องบอกตามตรงว่าตัวละครตัวนี้ยังไม่ได้เก่งนะช่วงเวลานี้นะครับเนื่องจากว่าตัวละครบันนรกยังไม่เข้ามาเนาะแล้วก็การที่เอาตัวละครนี้ไป support กับตัวมนุษย์หลากหลายตัวเองเนี่ยมันอาจจะมี combination ที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ โอ พี ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามผมว่ามันคุ้มที่จะเปิดไหมเหรอเปิดสักการันตีหนึ่งครับอย่างน้อยเนี่ยเผื่อไปใช้กับตอนบันจะได้ใช้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะโอเคมาดูที่ skill ของตัวอาเธอร์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ skill แรกของเขานะครับก็คือ The King Slash นะเป็น skill ที่ตีหมู่นะครับแล้วก็ไม่สนป้องกันนะครับและเราก็ไม่ต้องสนมันเช่นกันเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ damage หลักที่สามารถใช้งานได้ขนาดนั้นนะนะ skill ที่สองนะครับคือ Nameless Dance นะตัวละครตัวนี้เนี่ยจะทำการยั่วยุฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ลด damage ที่ได้รับทั้งหมดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ลดเกรดฝั่งตรงข้ามหนึ่งสำหรับตัวละครที่มาตีเรานะครับขั้นสามจะลดสองเนาะแล้วก็การ damage ได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะแต่ขั้นสามไม่ค่อยเป็นไปได้หรอก ultimate นะครับเป็นตีเป้าเดียวนะครับเป็นความสามารถ detonate นะเรียกง่ายๆว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีเกรด ulti เยอะก็ยิ่งแรงนะครับแต่มันตีเป้าเดียวอ่ะมันก็เลยเป็น ulti ที่ไม่ค่อยจำเป็นที่จะต้องใช้ขนาดนั้นนะครับ passive ของเขาเนี่ยเป็นจุดแข็งแกร่งของตัวละครตัวนี้เลยนะครับเรียกว่าเป็นยุคใหม่ของการเล่น support ทีมมนุษย์เนาะตัวละครตัวนี้นะครับถ้าอยู่บนสนามเนาะจะทำการเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมถ้านะครับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดที่อยู่บนสนามเราเป็นมนุษย์นะจะทำการเพิ่ม max เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นตัว support ทีมมนุษย์ที่ดูดีมีราคาเนี่ยเล่นได้หลากหลายทีมเพราะนั้นเนี่ยจะเล่นทีมอะไรก็ได้แต่ว่าทีมนี้ผมก็ยัดๆมานะสำหรับทีมมนุษย์ <laughs> มาดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะโอเคมากับตาแรกของเรานะครับเจอ เออผมไม่อยากเจอทีม toxic นี้เลยแต่ก็น่าจะพอถูถ่ายได้ละมั้งการ์ดเราก็จั่วมาถือว่าค่อนข้างดีนะครับเราทำเป็นอย่างนี้ก่อนเนาะแล้วก็ถามว่าตีหมู่เลยดีไหมเหรอเราเก็บไว้ตีเกาะลิ้นนางฟ้าน่าจะแรงกว่านะครับอันนี้คือเท่าประสบการณ์ที่ผมเข้าใจตัวละครตัวนี้มานะงั้นเราตีหมู่ของ ตัววาเลนตี้ไปแทนแล้วกันนะครับ ตัด damage ทิ้งเล่นไปก่อนนะเพราะว่าตัวของวาเลนตี้เองเนี่ยใช้ skill ตีหมู่นะครับมันจะตีติด cri เนาะซึ่งถ้าเราเอาไปใช้กับตอนที่มีโล่ลิ้นนางฟ้ามันจะตีไม่แรงนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมเลือกตีไปสองใบเลยโดยที่ไม่กลัวตัวของเอมิเลียเนี่ยเพราะว่าผมใส่ลูเซียเป็นตัวละครประสานนะครับ มันเลยไม่โดนเนาะโอเคเขาแช่มาก่อนอืมจริงๆถ้าเราเจอทีมนี้บ่อยๆเราใช้โทรซ่ายืนหลังก็น่าจะดีกว่าเนาะแต่ก็นั่นน่ะนะ ใส่มาต่อไม่รอนะครับงั้นเราก็ทำอย่างนี้ไปนะครับแล้วก็ตีไปทางอลิสนางฟ้าดีไหมผมว่าเราต้องทำ damage ตัวละครตัวนี้สักนิดนึงอะเนาะ แล้วก็ตีอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อืม Rocket Punch ใส่ไปนะ แล้วก็ตีหนึ่งทีนะครับไปที่โลลี่เมอริน ตีหนึ่งทีนะครับเก็บเลือดไว้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย โอเคตอนนี้เขาก็ไม่สามารถแช่แข็งเราได้แล้วนะแต่เอ๊ะเมื่อกี้ทำไมเขาแช่แข็งเราได้นะ จริงๆ effect skill card มันต้องใช้ไม่ได้ถูกไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ อ๋อผมจำได้แล้ว passive เอมิเลียนี่คือถ้าโดนตีสองครั้งมันจะล้าง debuff เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดด้วย เออเว้ยปัญญาอ่อนอีกแล้วเนี่ย <laughs> เราตีไปแบบแรงๆเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ ห้ามให้เขาแช่แข็งต่อนะครับ ใช้ King Slash ขั้นสามนะครับโอ้โห เอาเรื่องอยู่ Rocket Punch ใส่ไปต่อนะครับที่ตัวของเอมิเลีย ultimate เรามาแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็สามารถ stun เราได้นะถ้าเขามีการ stun นะครับ อยากจะ แช่แข็งต่อมานะครับไม่โดนนะตีเดียวของโรลิเมอร์ลินเข้ามาก็ไม่แรงนะครับโดนไปแค่หมื่นเจ็ดเท่านั้นแล้วก็อลิสนางฟ้าก็พยายามตีเข้ามาต่อแต่ก็ยังไหวอยู่โอเค ultimate เรามาแล้วเนาะแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเราน่าจะตีตายอยู่แล้วนะครับ งั้นเราตีไปอย่างนี้ แล้วก็ ulti ใส่อลิสนางฟ้าแล้วกันนะ อืม วาลาว่าผัดไทยตีไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้ King Slash กระโดดแทงไปเลยเออนึกว่าไม่ตายใจวูบเลยตะกี้ <laughs> เอ้ย เอ็กซ์คาลิบ้าโอ้โหเข้าหมื่นแปด แรงเหมือนกันนะโอเค ultimate เข้ามาแล้วนะแต่ ulti เราก็มาเช่นกันนะหวังว่าเขาจะไม่ได้จั่วการ์ดแช่แข็งได้เพิ่มนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะทีมนี้เนี่ยถ้าปัจจุบันเนี่ยผมมั่นใจว่าทีมนี้น่าจะเล่นค่อนข้างเยอะนะครับสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งอ่ะเอาเผลอๆไปอาจจะหกสิบด้วยซ้ำเนาะโอเค Double Mana Fusion ตีมาก่อนนะครับเลือดไม่เด้งใน turn หน้าไม่เป็นไร ultimate ใส่มาเนี่ยแต่การ์ดบนมือไม่ได้ดูเยอะนะมันมันไม่น่าแรงใช่ไหม <laughs> ก็ยังแรงอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ แช่แข็งไปที่ วาเลนตี้ซึ่งการ์ดเต็มมือเลยโอ้โหอ่าเก๊ะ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 แล้วก็ตีทิ้งไปนะครับ ผสมการ์ดต่อ เดี๋ยวเราว่าผัดไทยจบโลลี่เมอรินไป หมุนตัวตีไปหนึ่งทีติดคลีนะครับเอมิเลียก็หายไปเช่นกันโอเคเหลือพี่แรมตัวเดียวไม่น่ามีอะไรนะฮะไปดูตาต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ มากับตาที่สองนะครับรอบนี้เราเปลี่ยนตัวข้างหลังเป็นเอตโรซ่านะครับแต่เปลี่ยนมาทำไมวะเนี่ย <laughs> โอ้พอผมเปลี่ยนปุ๊บแม่งก็ไปเจอทีม ซี ซี อีกอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราตีไปที่ ใครก่อนดีนะผมไม่ค่อยอยากโดนไอ้นี่เนาะ งั้นเราก็เก็บอย่างนี้ไป แล้วก็ตั้ง Nameless Dance ขึ้นมานะครับ Rocket Punch ใส่ไปที่โลลิเมอร์ลินนะ ตั้ง taunt ขึ้นมา โอเค อย่างน้อยเราคิดในแง่ดีก็ได้เนาะ เราไม่โดน ซี ซี ก็ดีแล้วนะครับ <laughs> แต่เสียดายเอาเอทลาซ่ามาใส่นี่ก็ถือว่าค่อนข้างเสียเปรียบนะ เพราะถ้าตัวใดตัวหนึ่งตายบนสนามเนี่ย passive ของอาร์เธอร์ก็จะไม่สามารถใช้งานได้หลังจากนั้นเลยนะครับ โอเค เขาเลือกที่จะเก็บ ก็เก็บไปแล้วกันเนาะ <laughs> แล้วก็เก็บเหมือนกันครับ ตี Rocket Punch นะ ใส่ไปที่ ชื่ออะไรนะ <laughs> ซาริเอลเนี่ยฮะ ตีหมู่ Chain Reaction ใส่ไปนะ แล้วก็ตั้ง Nameless Dance ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งด้วยเช่นกัน เลือดเราเนี่ย น่าจะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะ ถ้าพูดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน เนี่ย มันก็คือ สามหมื่น ถูกป่ะแปลว่าเลือดเรามีประมาณ แสนสามหมื่น นะครับ โดน ulti ของซาริเอลน่าจะตายแน่นอนนะ แต่ว่าไม่น่าจะมี damage พอที่จะไปฆ่า
怖い。
อ่าตัวอย่างวาเลนตี้ได้นะครับ ซึ่งก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
これはどうだ。
ถ้ามันตายก็คงไม่มีปัญหาเนาะ เออ เราจะมีปัญหาอย่างเดียวคือถ้าตัวอื่นตายแล้วไม่ใช่อาเธอร์ตายนะครับ โอเค อาเธอร์ตายได้ ไม่เป็นไร โอเค โดนคิไปแสนสี่ก็ยังดี ก็ยังดี เราสามารถมี ulti ได้ในตานี้นะครับ แล้วก็มีการ์ด damage อีกสองใบด้วยนะ โอเค ตัวละครที่น่าจะน่ารำคาญสุดจะเป็นใครนะ เพราะเราฆ่าได้แน่นอนตัวหนึ่งอะเนาะ อืม ผมว่าจริงๆวาเลนตี้กับตัวของโลลิเองเนี่ย มันก็น่ารำคาญทั้งคู่นะ อ่ะเอางั้นอย่างนี้ไปแล้วกันนะ เผื่อว่ามันตายได้สองตัวนะครับ ขี่กันดั้มแล้วก็ส่ง Event Horizon กลับไปตึมตายไหมตายไหมต้องตายแหละติดคลีลูก Super Slash เรียบร้อย ตีไปอีกหนึ่งโอ้ไม่ขี้ <laughs> โอเค อย่างน้อยเนี่ยใน turn ต่อไปเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าบัญญัติเอทอลซ่านั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมาช่วยในฝั่งเราได้ในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าตะกี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น turn ที่ค่อนข้างดีสำหรับเรานะครับ ตีมาจังหวะแรกติดคลีนะครับ โอ้แรงอยู่เหมือนกัน แล้วก็เป็นขั้นสองมา เหมือนน่าจะลืมเห็นนะครับว่ามีเอทอลซ่ายืนข้างๆ ตีเดี๋ยวมัน Mana Fusion เข้ามา โอเค งั้นตานี้เนี่ยเราก็คงตั้ง Full Counter นะครับ ตีไปหนึ่งทีเนาะ แล้วก็ตีอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อการจั่วการ์ดให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ แล้วก็ลูโดเซียน่าจะตายนะครับ ไม่เหลือรอดใส่กิโยตินใส่ไป แล้วก็ Chain Reaction ปึ๊บ โอเค ต้องยอมโดน ulti หน่อยเนาะ เพราะว่าเราไม่มีตัวอะไรห้ามได้เหมือนกันนะครับ และด้วยความที่เขาโดนบัญญัติของเอทรอไซเนี่ย damage ก็จะไม่เยอะเนาะ โล่ก็จะไม่แข็งนะครับ ก็ดีนะ <laughs> และตาหน้าเนี่ยเราก็น่าจะพอถูถ่ายสำหรับ damage เอทรอซ่าได้อยู่นะ
ついに終わりの時が来たようだ。
ใส่ ulti มันหนึ่งทีนะครับ ยังเหลือรอดอยู่สำหรับตัวเอสคานอร์ไม่น่าเชื่อว่ารอดได้ยังไงนะ งั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราหวังนะครับ จะตีรอบเดียวให้มันแรงไปเลยอะนะ <laughs> กิโยตอ้าวเรียบร้อยกิโยติน แล้วก็หวดขั้นสามโป๊ะเขาให้โอ้โห เหลือนิดเดียวเท่านั้นนะครับโอเคเมื่อกี้ถ้าเราไปตีตัวของเดดเพียสจะตายไหมนะไม่น่าตายหรอกมั้งไม่น่าติดคีนะครับโอเคเมอร์ลินเองก็เลือกที่จะส่ง Mana Fusion กลับมานะ ยังเหลือเลือดอยู่นะครับแล้วก็ตีเดี่ยวไม่รอดแล้วนะสำหรับตัวของ เอ็กซ์ เคนอร์ แต่การ์ดที่เหลือก็ยังพอใช้ได้เนาะ <laughs> ทีมนี้มันก็ดูดีแปลกๆเหมือนกันนะเนาะเออดีดีเว้ยดีเว้ยเราเก็บ ulti เลยแล้วกันเนาะอ่ะเสี่ยงเสี่ยงหน่อยเสี่ยงหน่อยเก็บ ulti แล้วกัน Rocket Punch นี่ครับ ใส่ไปที่โรลี่เมอร์ลินนะแล้วก็ตีหมู่ไปหนึ่งรอบโอเคเรามี ulti สองตัวนะครับจริงๆเมื่อกี้เราใช้โรซ่าตีก็ตายนะแต่ <laughs> เรา ulti สองอันน่าจะสะใจกว่านะฮะโอเคตัวของโรลี่เมอร์ลินเองเนี่ยน่าจะจั่วการ์ดได้อีกแหละใช้ได้ทุก turn ขนาดนี้เนี่ยน่าจะโชคดีนะฮะจั่วการ์ดขึ้นมือโอ้แล้วเป็นตัวของเดดเพียสนะครับ ตีหนึ่งทีไปที่ อุ้ยสองเลยเหรอโอ้ยไม่ติด cri นะครับน่าเสียดายโอเคเรากด ulti ไปรอบดึงนะซึ่งก็แน่นอนว่าโรลี่ตายนะครับแล้วก็ ตั้ง ultimate ของเอโทรซ่าด้วยเช่นกัน เธอน่าจะได้เป็น turn ฟรีของเราเนาะใส่
耐えられそう？
ตั้มเหลือเดดเพียสตัวเดียวเท่านั้น Black Out สวนกลับไปนะครับ โอเค โอ้แล้ว turn หน้าเรามี <laughs> โอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เพราะ ulti เขาเนี่ยถามว่ามันเป็นปัญหากับเราไหมก็คงไม่เป็นนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเอโทรซ่าเราก็ยังเป็น damage หลักที่ตีได้นะ ตีไปขั้นสามแล้วสำหรับกิโยติน ultimate ของเดดเพียสเองเนี่ยมันลด Attack Related Stat เนาะแต่ว่าเราไม่ติด debuff แบบไม่น่ามีปัญหานะครับ ไล่ลำใส่มาตึ้ม แปดพัน <laughs> แล้วตัวเอโทรซ่าเราก็ไม่โดนอะไรนะครับเราก็ตีต่อไปเพลินๆเลยแล้วกันนะสำหรับการ์ดกิโยตินสองใบแล้วเราจะได้ Black Out ต่อด้วยนะ แต่อดกดนะครับโอเคตาสุดท้ายนะครับในตานี้แล้วเราเจอเป็นทีมที่อู้น่าสนใจนะฮะทีมนี้ เหมือนทำไมเราไม่เคยเห็นทีมนี้เลยนะแปลกๆไหม <laughs> เราตีไปตีไปนะครับแล้วก็เอ้ยจริงๆผมคิดว่าเราไม่ต้อง aggressive ขนาดนั้นก็ได้เนาะ ทำอย่างนี้นะครับห้ามอัพการ์ด แล้วก็เก็บ ulti ของอาร์เธอร์เนาะ Nameless Dance ตั้งมานะครับ Rocket Punch ใส่ไปที่โกเทอร์ อู้การ์ดดีมากเลยนะเนี่ยโอเคใน turn ต่อไปเราน่าจะเก็บ ulti ได้สบายใจแล้วนะครับเนื่องจากว่าเราไม่โดน Pumpkin Bomb แน่นอนเนาะ ตั้งโล่ลิ้นนางฟ้าขึ้นมาแล้วอัพขั้น โอเค ตอนนี้เราก็เก็บสบายใจเลยนะครับสำหรับ ultimate เนาะเราตีเดี่ยวไปที่ Escanor เลยแล้วกันนะแล้วก็เก็บการ์ดให้ได้มากที่สุดนะครับพร้อมกับเก็บ ulti ไปด้วยกัน ว่าแล้วว่าผัดไทยนะครับตีไปเกาะลิ้นนางฟ้าแตกไปในพริบตา Super Slash ไปไม่ติด cri ไม่เป็นไรเนี่ยทีมเราไม่ได้มีตัวไหนเพิ่ม cri และใน turn หน้านะครับเราก็สามารถมี ulti ของเอ็กซ์คานอร์ตามต่อมาได้ด้วยเช่นกันนะ ultimate ในรอบนี้เราก็น่าจะฆ่าใครได้สักคนหนึ่งอยู่เหมือนกัน เอ้าแล้วมัน <laughs> ผมเห็นเป็นกอเทอร์เขียว what the fuck อ่ะเขาฮาดเดโดด่ามานะครับตะกี้แต่ก็ไม่น่าเป็นไรเนาะลองคิดก่อนตึกตักตึกตักตึกตักเราควรจะกลัว ulti ใครมากกว่ากัน ulti เราตีไปหนึ่งทีใช่ไหมแต่เราไม่น่าฆ่าตายอะเนาะอืมอันนี้ ulti ตายแน่นอนนะครับแต่ว่า <laughs> เราไม่มี damage follow up มากขนาดนั้นนะโอเค Excalibur โดนไปแสนสี่นะครับแล้วก็หมุนตัวขวดไปหนึ่งทีที่สี่หมื่นสี่โอเค damage ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าเราคงต้องรอไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะเพราะว่าโล่นี้ทางฟ้าก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็มี ultimate อย่าง Holy Ballista ด้วยนะลงมาเราไปเก็บ ulti ใหม่เหมือนกัน <laughs> กลับไปเริ่มใหม่หมดเลยอ่ะโดน ulti มาทีนึงนะครับโอ้โหตัววาเลนตี้นี่เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคตั้งเป็น ulti ของอลิสนางฟ้านะครับ
どうしてどうして
และเลือดก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ stun นะครับต่อไปที่เอ็กคานอร์โอเคจังหวะนี้เราก็คงต้องรอไปเรื่อยๆนะครับ
諦めるのはまだ早いです。
เรายอมหน่อยแล้วกันเนาะผมคิดว่าคงไม่สะท้อนหนักมากมั้งใช่ไหมโดนหมื่นสองเด้งมา <coughs> เจ็บเหมือนกันนั่นน่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเก็บ ulti ต่อไปเนาะจริงๆทีมนี้ ulti หมู่มันค่อนข้างน้อยด้วยนะใช้งานยากเหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรวันละว่าผัดไทยขั้นสองมาที่แรงแน่นอนโอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อีกเออเราใส่ทำเอลมาเลือดเด้งนะครับโอเคแล้วก็เก็บ ulti ของอันนี้น่าจะดีกว่าเนาะแต่เราต้องตีสักรอบหนึ่งอะไม่งั้นมันจะโดนแรงนะครับโอเคเอ็กคานออย่าตีแรงมากนะลูกโอ้โหชิบหายแล้วสามหมื่นหกอะอย่าอย่างเลือดเด้ง <laughs> เพื่อ reset passive ของโกเทอร์เนาะเมื่อกี้ถ้าเราไม่ตีไปเดี๋ยวมันจะแรงใน turn ต่อไปนะครับโอเคเปิดโล่อลิสนางฟ้าขึ้นมานะแล้วก็ฮาดเดโดดามาโอ้ยังรอดอยู่โอ้โหขอบคุณมากดตีดตีนันตินี่ครับก็น่าจะพอฆ่าได้สักตัวมั้งผมว่าโอเคตีไปเกาะแตกนะครับ King Slash ขั้นสองตีอีกรอบนึงหน้าแมนต้องตายแล้วแหละถูกไหม Event Horizon กระโดดบนตัวทืบโอ้โหยังมีเลือดเหลืออีกทำไมวะเนี่ยโอ้ my god เราโดน ulti สวนกลับมานี่ก็น่าจะน่ายู่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเขาเลือกที่จะเล็งไปที่อาเธอร์เนี่ยมันคงไม่เป็นไรเนาะผมหวังว่าให้เขาฆ่าอาเธอร์มากๆเลยนะฮะอ้าวสวยลงที่อาเธอร์นะครับเมื่อกี้ผมไม่เห็นว่า buff เท่าไหร่แต่โดนมาหนึ่งแสนสามนะครับโอ้ถ้าเลือดเต็มตะกี้ก็น่าจะพอไหวอยู่นะโอ้แล้วว่าแล้วมาภัยขั้นสามไม่ไม่ไม่ยังได้อยู่โอ้โหเลือดเขาเด้งเยอะมากเลยเนาะโอเคแล้วก็จั่วการ์ดได้ถือว่าดีมากเลยนะเนี่ยเราใส่ตีอีกรอบหนึ่งได้นะเนี่ยถูกไหม อ่ะ ulti ของวาเลนตี้มันมีอยู่นะครับเลยโดน damage ได้ค่อนข้างน้อยแล้วเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเขาถึงเป็นโลลี่เขียวอ่ะ <laughs> มันแน่นอนอยู่แล้ว มันแน่นอนอยู่แล้ว เฮ้ยแรงเกิน โอ้โหทำไมมันถึงโชคดีขนาดนี้ อ่ะ อย่าแรงนะผมขอแค่นี้แหละอย่าแรงก็พอ ขอร้องยกมือไหว้ละ เรา reset passive เขาแล้วนะครับแล้วมีอีกแล้วรถเกียร์ ulti อ่ะ โอ้ my god <laughs> ทรมานชิบหายเลย เออแล้ว Holy Ballista นะครับ ใส่ลงมาสำหรับโกเทอร์แดง เออยังทนได้อยู่ โอ้โหแล้วเอโตโรซ่าหายไปเลยนะ เอออย่างน้อยเนี่ยก็ยังพอช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วมั้ง อ่ะ โอ้โหแล้ว <laughs> ที่อย่างงี้เพิ่งจั่วการ์ดดีเนาะอ่ะเราใช้กันไปนะสำหรับ Chain Reaction ขั้นสาม โดน <laughs> บัญญัติของเอโตโรซ่าไปตีโคตรเบาเลยเนี่ย ขอร้องได้ไหมสักทีหนึ่งเถอะไม่มี ทำไมวะเนี่ยมันจั่ว